คือดินเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยหลังหน้าฝน
มีโอกาส เราไปเป็นชุด แล้วอะไร
จะมีคนมาส่ง
มันมีความสุข
ไอ้ดินเชิงเขา
มัน
คือหน้าฝนเนี่ยพอหลังฝนว่า ไอ้ดินบนภูเขาก็ไหลลงมา
หลายคน
ดินด้วย
เราก็กินเหมือนกัน
ใช่ไหม มันก็เต็มไปด้วยแร่ธาตุต่างๆใช่ไหม
แล้วประหยัดกว่า ครับ แล้วไม่เหงา เป็นไงเมื่อกี้ดูรูปแล้วเป็นไงบ้างอ่ะ
ดีครับ
นะ
จะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังว่าต้นนี้มายังไงไปยังไง ไม่ขาย ปีที่สามบอกกูง้อมึงปีนี้ปีสุดท้ายแล้ว
อ่า
ไม่ขาย ผม อัญเชิญแม่งปู่ย่าตายายแม่ออกหมดเลยคนบอกคนแม่แม่งด่าแม่งเป็นชุดเลย
จากที่ไหนเนี่ยจากที่ไหน
ไต้หวันฮะ
ไต้หวัน
ไต้หวันเลยเหรอโอ
ฮะ
้
มัน
เชิญ
เอ้ยพอ เดี๋ยวให้เองเดี๋ยวให้เอง
ขายกันเลย เออ
คือเพื่อนรักกัน
เออ
คือไปถึงเนี่ยตกกลางคืนก็เฮฮากันอะไรกัน
อ่าอ่าอ่า
มันจะแกล้งผมเปล่าก็ไม่รู้
อ่า
3 ปีเนี่ยกว่าจะได้มา
ตกลงได้มาเท่าไหร่เนี่ย
ได้มาเท่าไหร่
500,000 ฝ่า
ก็ แล้วเวลาเอามาไงขึ้นเรือ
ผมมาถึงมาเป็นตู้
อ๋อ
เหมาตู้คอนเทนเนอร์มาเลย
ไอ้คนบ้าเล่นแบบไอ้ มาถึงมาเป็นตู้
เออนี่ผมพูดไปตู้เนี่ยผมงงนะมันไม่รู้เรื่องเหรอ
เนี่ยพวกนี้ไต้หวันหมดเลยเนี่ย มาเป็นตู้
เพราะคนไม่เข้าใจเรื่องการขนส่งอะไรนี่ก็ไม่มีปัญญาแล้วมีปัญญา
แล้ว
ต้องมีพวก
ผมเนี่ย คือผมจะใช้หน่วง เนี่ยหน่วงได้ก็
เออเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูปตอนอธิบายด้วยได้ไหมอ่ะ
โน้มลงมา
อ่า
เนี่ยหน่วงได้อีกต้องมาตอกหลักอีก
ต้องดึงเข้าไปข้าง
นะ
องศามัน
คือแบบนี้
ยังไม่ได้เหรอ
คือแบบนี้ผมจะรู้แล้วว่าหน่วงได้ก็แบบ เนี่ยแค่นี้ เนี่ยใช้หน่วง คือมันตรงๆแบบนี้ก็ไม่สวย
อืม ใช่ใช่
มันต้อง ยอดแล้วก็เอี้ยวมาหน่อยโค้งมาใช่ไหม คือเล่นไม้เนี่ย ต้นเนี้ยผมได้ ตอนนั้นไปเนี่ยประกวดเอเชียแปซิฟิกที่ไต้หวัน
อ
ตอนืนี้เนี่ย
ม
ผมก็ประกวดเอเชียแปซิฟิกก็ได้รางวัล ที่ไต้หวัน แล้วเนี่ยก็ต้องคุยกับเราได้ ใช่ไหมฮะ
บางคนเปิดโล่งไปเลยก็มีนะ
นะ
โล่ง ไม่ค่อยเห็น แบบโล่งเกินอะอย่างนี้
เนี่ยมันยังทึบไปหน่อยแล้วเพราะว่าไม่ได้ต้อง คุณดูแบบนี้นะ
อ่า
กับผมแหวกมาอีกนิดหน่อยนะ ไม่เหมือนละแค่เนี้ยเหมือนไหม
อ่าใช่ใช่
นะการเปิดหน้าต้องเปิดอยู่ประมาณช่วงนี้
อืม
ใช่ไหมฮะทีนี้ หลังฝนเนี่ยไม้มันทำไม่ทัน
ครับ
ก็ต้องปล่อยไปแล้วก็ค่อยๆทำเนี่ยแค่นี้นิดเดียวเนี่ยนะ
เวลาทำนี่ใช้โน้มหรือว่าใช้ตัด ส่วนใหญ่
ใช้นมฮะ
อ๋อ
ผมส่วนมากจะใช้นมเอา
อ๋อ
หรือว่า
เพราะอะไรถึงคิดว่ายังไม่จบแบบไหน
มันยังโล่งกันไป
ถ้าจบ อ๋อความแน่นใช่ไหมแต่กิ่งนี้ได้หมดแล้วนะ
ความแน่นของเรา กิ่งพวกนี้ปล่อยธรรมชาติเมื่อแต่งทรงขึ้นมาแค่นั้นเอง
อ๋อ
เทียนทะเลเนี่ยนะ340,000
อนาคตเทียนทะเลนี่มันไประดับโลกไหมเนี่ย
ไปฮะไป
ไปนะอ๋อ
จะไปบอกแพงนะ ไอ้การซื้อขายต้นไม้เนี่ยมันอยู่กับคนสองคน ว่า พอใจกันอยู่ตรงไหน จะไปบอกว่าเขาแพง ผมก็ไม่รู้ จะบอกไง
ก็มันถูกใจแล้วอ่ะ
คือการซื้อไม้เนี่ยก็เหมือนบอกว่าซื้อเวลาน่ะ เวลาเมื่อหลายสิบปีที่แล้วเหมือนเล่นของเก่าเวลาที่ หลายสิบปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะ แล้วเราซื้อได้ไหมซื้อเวลาเมื่อวานนี้ยังไม่ได้เลย ใช่ไหม
พูดกลับได้
เนี่ย
ซื้อเวลาเมื่อวานนี้ยังไม่ได้เลย
เออ
ผมพูดแบบนี้จริงไหมฮะแค่นี้เองอ่ะ
ถูกถูก
ซื้อเวลาวินาทีที่แล้วยังไม่ได้เลย
เออไม่ได้เลย
อย่าบอกเมื่อวานนี้
ตายไปแล้ว
โอ้ เรื่องเลี้ยงไม้ตายนี่นะเป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติ